สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนสร้าง Mobile App นะฮะ จาก Google Sheet ในเวลารวดเร็วนะครับ ซึ่งเราจะสร้างจาก แอปไอแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Glide นะครับ G L I D E นะครับ Glide glide app dot com ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าทำได้ภายใน ห้า นาที แต่ผมทำแล้วมันเกินนะครับ ก็วันนี้จะทำให้ดูนะฮะอย่างรวดเร็ว คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านที่เริ่มต้นนะครับ ก่อนอื่นนะท่านต้องมี Gmail Account ก่อนนะครับ ซึ่งคนที่มีโทรศัพท์มือถือ Android คงจะมี Gmail Account ทุกคนแล้วนะครับ แล้วจากนั้นนะฮะต้องต้องเปิด เบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Chrome ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิด Chrome ขึ้นมานะครับ คนที่เคยล็อกอินแล้วนะฮะ มันจะพยายามบังคับให้ล็อกอินนะครับ แต่คนที่ไม่เคยเลยมันก็จะเปิด Chrome ธรรมดาให้เราเล่นเลยนะครับ แต่อันนี้ผมเคยเปิดแล้วแล้วก็เคยล็อกอินแล้ว เพราะงั้นมันจะบอกให้ผมเลือกว่าจะล็อกอินชื่ออะไร ผมจะเลือกชื่อนี้นะครับจิรเดชนะครับ Easy Mobile App นะ ก็คลิกเข้าไป ตอนนี้ผมล็อกอินแล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันเพาอยู่ก็คือว่าผมต้อง sign in เข้าไปนะครับ ใน ใน Chrome นี้นะครับ ตอนนี้ sign in เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคุณล็อกอินแล้วนะฮะด้วย Chrome คุณยังมีแอปมีสิทธิ์ใช้แอปพลิเคชันหลายๆตัวของ Google นะครับ ในนี้นะผมจะใช้ตัวหนึ่งก็คือชื่อว่า Drive นะครับ Drive ตัวนี้นะครับ Drive ตัวนี้คือที่เก็บไฟล์หรือข้อมูลบนคลาวด์นะครับของ Google ซึ่งเขาจะให้เราเก็บได้สูงสุดถึง สิบห้า กิกะไบต์ฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ เราสามารถสร้างโฟลเดอร์ได้นะครับ ขึ้นไปสร้างโฟลเดอร์นะคลิกที่ New Create Folder นะ โฟลเดอร์ที่จะสร้างใหม่วันนี้ก็ชื่อว่า example นะครับ โฟลเดอร์ชื่อ example ซึ่งเราจะใช้ในการทำตัวอย่างนะ ในโฟลเดอร์ example เนี่ยผมจะสร้าง worksheet นะครับ ก็คือคลิกสร้าง Google Sheet อันหนึ่งครับ ซึ่งจะเป็นฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันที่เราจะสร้างนะครับ จากนั้นตั้งชื่อว่า sample นะครับนะครับ มันจะมีแท็บอยู่หนึ่งแท็บณขณะนี้ผมจะตั้งชื่อว่า home นะแท็บแรกชื่อว่า home แล้วผมจะเพิ่มอีกแท็บหนึ่งนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เพิ่มอีกแท็บหนึ่งตั้งชื่อว่า product นะฮะที่ home นี่นะครับ ผมจะสร้างหนึ่ง row สำหรับเป็น home page ของแอปนะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ นะ แล้วก็มีรูปภาพ แล้วก็มี detail detail ก็คือรายละเอียดนะครับ จากนั้นก็จะมี ไลน์กลุ่มของของกลุ่มเรานะ กลุ่มคนที่ร่วมกันเรียนแล้วก็ช่วยเหลือกันนะ แล้วก็มี Facebook ของกลุ่มเราเหมือนกัน แล้วก็จะมี YouTube ของกลุ่มเรานะครับ Name ก็คือ โอ้ ไป ไกด์แอปนะครับ จากนั้นคลิก Image นะครับ หารูปไกด์แอปสักอันนึงสวยๆ รูปนี้นะครับ นะ จากนั้นเราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ copy image address นะครับ นะ หรือเราจะดาวน์โหลดเลยก็ได้ครับ แล้วก็ไปอัปโหลดใส่ในนั้นนะ ตอนนี้ผมจะ copy image address ก่อนง่ายๆนะครับ จากนั้นผมเอารูปมาใส่ตรงนี้นะครับ มาเพจลงตรงนี้นะ เพจลง ตรงนี้ นะครับ จะเห็นว่ารูปภาพเนี่ยมันจะจดจดท้ายด้วย เจ พี จี นะครับ ใน detail ก็คือ โอเค ผมจะขอ copy นะครับ จากตรงนี้นะครับ เราสอนทำแอปนะ อันนี้ เราสอนฟรีเลยครับ ไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และไม่คิดจะค้ากำไรด้วยครับ แล้วก็เรามีไลน์กลุ่มสำหรับคนที่อยากจะ มาร่วมคุยกันและแบ่งปันกันนะครับ ก็เข้ามาที่ไลน์กลุ่มนี้ได้ครับ คลิกที่ลิงก์นี้ก็เข้าไลน์กลุ่มเรานะครับ เรามี Facebook ด้วย นะครับ ไว้แชร์ข้อมูลกัน แล้วก็เรามี YouTube ซึ่งเราอัปโหลด อัปโหลดวิดีโอไว้ให้ดูกันนะครับ วิดีโอที่สร้างนี้ก็จะอยู่ใน YouTube นี้เช่นกันครับ โอเค เราได้หน้าโฮมเพจแล้วครับ หน้า Product เราจะมีอะไร มีชื่อสินค้านะ เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ชื่อ รูป ราคา รายละเอียดโอเคผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับเราจะใส่ชื่อใส่ชื่อก็ได้นะครับนะจากนั้นเราลองมาดูที่ Guide App นะครับ Guide App เนี่ยเราต้องสร้าง Account ก่อนนะครับ ก็คือคลิกที่ Get Start แล้วสร้าง Account แต่เพิ่นผมสร้าง Account ไว้แล้ว ผมก็จะไม่สร้างใหม่นะครับ ผมก็จะ Sign in เลยครับ Sign in เพราะผมมี Account แล้วผม Sign in เลย พวกเราก็ลองคลิกที่ Get Start แล้วก็เริ่มสร้าง Account นะครับ ผม Sign in นะครับ มันจำได้เพราะว่าผมล็อกอินเบราว์เซอร์ไว้แล้วนะครับ มันจะเอาข้อมูลจากเบราว์เซอร์นั้นมา Sign in ผมมีแอปพลิเคชันหลาย ๆ ตัวที่สร้างไว้แล้วนะ วันนี้ผมจะสร้างอีกตัวหนึ่งสร้างจาก Google Sheet นะครับ เราสามารถสร้างจาก Google Sheet ก็ได้ หรือสร้างจาก template ที่เขามีให้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะสร้างจาก Google Sheet นะ พวกเราเห็นชัดเจนนะว่าทำไง โอเค ก็คือเราจะใช้ sample นะครับ select นะ อันนี้มันมี เอ ไอ นะครับ เห็นไหมครับ มัน มันสร้างให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ หน้าแรกนี่ฟรีแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ได้ได้เอง แต่อันนี้มันเละไปหน่อยตรงไอ้นี่ครับ มันมีทั้ง detail ด้วย ผมไม่เอา detail ดีกว่า detail นี่มันเยอะไปนะครับ มันใส่เข้าไปในรูปแล้วเละหมดนะ ผมก็จะเอาเป็นไม่มีนะ ก็จะดีสร้าง Mobile Application Guide App โอเคครับ แล้วก็มี Image แล้วก็มี Name นะครับ ทีนี้ผมก็จะมา add email add a detail ตรงนี้หน่อยนะครับ add detail ตรงนี้นิดนึง เป็น basic text นะครับ โอเค มารู้เลยว่าผมจะ add อะไรนะครับ มัน มัน add ให้ตรงนี้ให้เลยนะ มัน มันเอาข้อมูลจาก detail มา add ให้ ทีนี้ผมจะวางไว้ข้างบนนี้ดีกว่าครับ เราสอนทำแอปมือถือฟรีนะครับ เราก็มี Line Messaging โอเค ได้นะ อันนี้แล้วนะครับ ต่อมาดูเรื่อง Product Product ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะเป็น Google Sheet ว่างๆอยู่ คือยังไม่มี Product สักตัวหนึ่ง ผมกลับมาที่แอปเรานะครับ ผมจะยอมให้นะ ผมจะข้างบนนี้จะเห็นแท็บสามแท็บนะครับ เราไปที่แท็บ Add นะครับ เราคลิกตรงนี้นะครับ Allow user to add item ก็คือยอมให้ผู้ใช้สร้าง item ได้ คลิกตรงนี้ตึ๊บ มันจะให้ฟอร์มมาว่ามันจะมีชื่อ มีรูป มีราคา มีรายละเอียดนะ โอเค ผมก็ accept ไปว่าถือว่าใช้ได้นะครับ ก็คลิก cancel ไปก่อนนะอ่าผมจะลองสร้าง product product แรกนะครับ Product นี้ Product แรกชื่อว่าอะไร ชื่อว่า มะนาวนะครับ รูปรูปอยู่ที่ไหน อันนี้ผมต้องเอาลิงก์มาใส่นะครับ ราคานี่สมมุติว่าราคา หนึ่ง บาท ต่อผล รายละเอียด มะนาว นะ น้ำเยอะ แล้วก็จะเอารูปเข้ามาก็ได้ครับ รูปแบบแบบเนี้ย เราก็รูปเข้ามา แต่ว่าผมไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าการที่เอารูปเขาเนี่ย วันหนึ่งถ้าเขาลบรูปเขาเนี่ย แอปเรารูปก็จะหายด้วย ผมก็จะไปเอารูปจาก จาก Google Sheet นะครับ ผมอัปโหลดรูปไว้นะครับ ถ้าเราอยากอัปโหลดรูปก็ไม่ ไม่ยากนะครับ เราก็เข้าไปที่ ตอนนี้ผมอัพไว้ที่นี่นะครับ ไกด์นะครับ แล้วก็ Image นะครับ ถ้าเราอยากอัปโหลดรูปใหม่เนี่ยก็เราคลิก New บวกเนี่ยครับ แล้วจากนั้นก็ไฟล์อัปโหลด นะ จากนั้นก็เลือกรูปที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เรานะ เราต้องไปดาวน์โหลดมาไว้ก่อน ทีนี้เรากลับมาถึงเรื่องรูปมะนาวก่อนดีกว่า มะนาวอยู่ไหน มะนาวอยู่นี่นะครับ ผมอัปโหลดไว้ ผมก็คลิกเครื่องหมายคนบวกตรงนี้นะครับ เพื่อจะเอาลิงก์นะครับ ไปปะนะครับ ก็ get link ครับ แล้ว copy link มา จากนั้นผมก็ไปที่รูปมาปะที่นี่นะครับ มาเพจตรงนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็คลิก add แปลว่าจบเป็นหนึ่งอันทั้งละ ตอนนี้ มาดู list ตรงนี้นะ มัน set up ให้เราไม่ถูกต้องนะครับ ไปดูที่ layout ผมจะเอาแบบ compact นะฮะ โอเค compact ถูกต้อง ก็จะมีชื่อนะ มี title มีชื่อนะ แล้วก็รูป รูปนี่ detail นี่มันไปเอาอะไรก็มาก็รู้ ผมไม่เอานะ detail นี่ ผมจะเอาราคาดีกว่า แล้วก็ แล้วก็เอารูปนะ รูป รูปจากไหน เอารูปจากรูปถูกต้องแล้ว โอเค ได้แล้วครับ มะนาวหนึ่งผล ถ้าผมคลิกตรงนี้นะครับ มันจะเข้า detail view นะครับ detail view นี่มันก็ยัง set up ไม่ถูกต้องนะครับ ผมจะ set up ให้ใหม่ ก็คือชื่อนะครับ ในชื่อเนี่ย title เนี่ย ก็จะมีอะไรบ้าง มีชื่อกับมีรูปนะ รูปนี่มัน ผมไม่เอาตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น image นะครับ นี่คือรูปนะ ผมจะเอารูปก็คือรูปนะครับ โอเค มะนาวหนึ่งผลต่อบาท มะนาวรายละเอียดน้ำเยอะ โอเค จบละหนึ่งอันนะครับ เห็นไหมครับแอปพลิเคชันเราได้แอปพลิเคชันคืนได้โฮมเพจของแอปพลิเคชัน เปิดไอ้ Facebook ให้นะครับถ้าคลิกที่นี่ก็เปิด YouTube Channel เราให้ ถ้ามาดูที่มะนาวนะฮะคลิกที่รายการสินค้าเราก็เพิ่มรายการสินค้าไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มไปหลายๆตัวนะครับแต่ที่ทำให้แล้วถ้าคลิกที่นี่มันก็จะแสดงรายละเอียดให้นะครับ ในแอปจริงๆก็อาจจะมีการสั่งซื้อด้วยแต่วันนี้ผมเนื่องจากต้องการให้วิดีโอนี้สั้นนะครับจะขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจเรียนก็ ไปเรียนในไลน์กลุ่มของเราได้นะครับเรา เราสอนทำแอปฟรีๆนะครับเรามีไลน์กลุ่มซึ่งจะใส่ไว้ใน description ของวิดีโอนี้นะครับ หาดูใน YouTube นะครับ สวัสดีนะครับ